ครับนี่กำลังขูด ครับสวัสดีครับพบกับผมช่องวัดพาเพลินครับ นี่กำลังขูด ตรงที่มันโนนอยู่นะครับ นี่ปรับที่นะครับ วันนี้ปรับที่ เยอะนะครับ นี่ครับงานแรกของปีน้ำเมื่อเจียในงานใหญ่ครับสิบแปดไร่ครับ ปีใหม่ครับ พักปีใหม่มาก็เริ่มงานได้สามวันแล้วครับ เจ้าตรง ที่มันโนนๆนี้ลงอีกนะครับ ครับ กำลังขูดไปครับ นี่หน้ามันก็เป็นดินทรายครับ นี่ครับ ตรงแข็งก็แข็งครับ นี่ครับมันเป็นดินทรายครับ ครับดิน นี่ครับ ดินทรายแบบ แดงๆเลยนะครับ ครับกล้องก็ต้องหามุมยืนครับ เป็นฝุ่นเยอะครับ ครับช่วงนี้ก็หน้าหนาวด้วยครับ ลมจะลงทิศ ตะวันตกครับ ต้องหามุมยืนกล้องให้ได้ครับ ครับนี่ครับ ตรงเข้าตรงไม่เข้าครับ เพราะว่าดินก็จะเริ่มจะแข็งแล้วครับ ดินเริ่มจะแข็งแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู ผลงานที่ น้าแกปั้นไว้ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ จะถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็น เกือบจะได้ระดับแล้ว ตรง เดี๋ยวตรงนี้ครับ ที่โนนนะครับ โนนแล้วเป็นดินแข็งครับ ก็คือขูดไม่เข้าแล้วครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ต้อง นู่นนะครับ ทำตรงไหนที่มันปรับได้ซะก่อนนะครับ หน้าฝน ค่อยกลับมาเก็บใหม่ครับ แต่ก็ไม่ใช่ครับ มันแข็ง แข็งหน้าครับ ข้างใต้เนี่ยเป็น ยังเปียกอยู่นะครับ ไม่ใช่เชิงว่ามันแข็งไปหมดครับ อ่า มันเริ่ม หน้าดินเริ่มด้านนะครับ ครับ นี่ผมจะพาเดินชมผลงานครับ นี่นะครับ กองกองอยู่นี่นี่เป็นดินเศษนะครับ ช่วงนี้จะได้ระดับแล้วครับ ครับ นี่นะครับ นี่นี่ผลงานที่ทำมาแล้วครับ พาเดินชมนะครับ ให้เห็นเลยครับ จะๆครับ ไม่ใช่เราถ่ายแค่รถครับ เราถ่ายผลงานด้วยครับ ว่า แกทำผลงานดีไม่ดีครับ นี่นะครับ คนาที่ ปั้นใหม่ครับ ฝีมือที่แกปั้นมานะครับ ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ครับ นี่นี่ นาตรงนี้นี่ลึกครับ หมู่นี้นี่เขินครับ หมู่นี้เลิกครับ ทางนี้เขิน มันหน้าคุมกับหน้าเขินครับ ตรงนี้นี่จะเป็นคูคะน้ามาอีกแล้วครับ นี่ครับ สูตรหน้าแกครับ จะไถกันครับ ไถจากรอบนึงครับ แบบตรงๆครับ เล็งเป็นแนวเลยครับ แล้วแกก็ดันดินมาใส่ครับ ปั้นให้เป็นคูมาครับบัด ครับนี่ผลงานนะครับ หลังคูแกเฮ็ดมาแล้วนะครับ ครับของคะน้าแกปั้นแล้วเรียบร้อยแล้วครับ คูนี้ครับ แกปั้นแล้วแล้วครับ นี่ครับผลงานงามบ่งามครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งครับ นี่ครับ คะน้าแกปั้นมาแล้วนะครับ ยังให้นี่ก็ยังหม้องนี้ครับ ที่บ่ทันปรับครับ นี่ครับทางหน้าผมนี่สิเลิกนะครับ ทางพุ่นสิเขินครับ นาเว้าง่ายครับ ต่างระดับหลายครับ จั่งไร่นี่เลิก ไร่พุ่นเขินครับ มันเลิกบ่ถูกช่วงมันครับ แล้วยามฮอดยามเกี่ยวข้าวมันเป็นน้ำบ่ตกครับ มันก็มีน้ำอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ อันรอยไถอยู่นี่เขินครับ สิดันลงใส่หมู่มันเลิกครับ หม้องนั้นครับ หม้องนี้นี่ มาเกี่ยวนี่ใช้เวลาบ่ายสองฮอดตีสี่ครึ่งครับ นาเจ้านี้ครับ สิบแปดไร่นะครับ เพราะว่าแต่กี้เป็นนาไร่น้อยน้อยครับ ไร่น้อยน้อยคือจั่งไร่อยู่หน้ารถนะครับ แล้วรถเกี่ยวเป็นรถเกี่ยวศักดิ์พัฒนาสองตันห้าครับ รถใหญ่ครับ ก็เลยได้หมุนต่ำหลายแล้วก็ข้าวก็ล้มครับ นาก็เลยว่าเกรดเฮ็ดใหม่นะครับ เกรดปรับใหม่ครับ เนี่ยครับ เบิ่งอยู่นี่เลยนะครับ หม้องชื่อประตูรั้วนะครับ ที่นูนครับ ทางผมนี่ต่ำเด้อครับ นี่ครับช่วงรถอยู่นี่คือดินก็ยังโนนอยู่ครับ นี่ครับหน้าผมเนี่ยห้อยไถไว้นี่ที่มาปั้นคูคะนาเลยครับหม้องนี้ครับ นะครับอันนั้นห้อยหน้าแกปั้นมาแล้วครับ ครับ นี่ครับเบิ่งผลงานหน้าแกได้เลยครับ เดี๋ยวสิไปรีวิวลาบปลาให้ก้อยปลาให้พี่น้องเบิ่งครับ น่าแกไถจักหน่อยกันครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเฮ็ดกับข้าวแบบอีสานบ้านเราครับ มาหาอยู่หากินพร้อมครับ ครับ นี่กำลังเกรดกำลังไถเพื่อที่เอาดินดันลงมานะครับ นะครับ ต่างระดับครับหม้องนี้เลิกครับ ทางนั้นนี่สูงหลายนะครับนา เพราะว่ามันก็เป็นนาคนละชั้น หม้องไถนั่นก็เป็นอีกไร่หนึ่งครับ ผมยืนนี่เป็นอีกไร่หนึ่งครับ ไร่น้อยน้อยครับ แล้วก็รถเกี่ยวก็นั่นลำบากครับยามเกี่ยวข้าวครับ อันนี้เราก็ต้องจูดแหน่ครับ ตอเฟียงนะครับ บ่จูดบ่ได้ครับ เฮ็ดงานลำบากครับ ยามเราไถเกรดดินมาเนี่ย คันมันเป็นเฟียงหลายมันก็นั่นครับ มันสิเป็นก้อนแบบนี้ครับ มันสิเป็นเฟียงแทรกอยู่ครับ บางเที่ยมันก็นั่นครับ มันตูดครับบางเที่ย มันบ่ม้วนดินให้หมางามครับ ครับ ผมก็จบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ ก้อยปลาครับ ขอบคุณครับ